ก่อนอื่นก็ใส่ ตะไคร้นะคะ ใบมะกรูด แล้วก็ข่า สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือปลาร้านะคะ ใส่เยอะๆเลยนะคะ ต่อไปคือมะเขือนะคะ โอเค อ่า แล้วเราก็จะใส่ปลาทูลงไปนะคะ อ่า พอเราต้มมะเขือเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ เอามาพักไว้ให้เย็นนะคะ อ่า อันนี้เราก็จะได้ปลาทู เนื้อปลาทู อันนี้ก็คือน้ำ น้ำปลาร้าที่เรา ต้มมะเขือแล้วก็ปลาทูนะคะ ก็ตักออกมา ก่อนอื่นแล้วก็ใส่พริกป่นไปนะคะ พริกป่นไปช้อนหนึ่ง แล้วแต่ความชอบนะคะ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ชอบไม่เผ็ดก็ใส่น้อยๆนะคะ แต่อันนี้ไทยศรีเกษชอบเผ็ดๆ แล้วเราก็จะใส่ ปลาทูลงไปก่อนนะคะ แค่เนื้อมันปุยๆแตกออกจากกันนะคะ ต่อไปใส่มะเขือลงไปนะคะ แล้วก็บี้บี้ให้มะเขือมัน พอแตกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปแล้วก็ผงชูรส ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ ใส่ข้าวคั่วเข้าไปนิดนึงนะคะ จะช่วยให้มีกลิ่นหอม หรือว่าจะใส่ งาคั่วก็ได้นะคะ ก็ได้ความหอมเหมือนกัน ใส่ผัก หอมแดงลงไปนะคะ แค่นี้เราก็จะได้ ซุปมะเขือแสนอร่อย สูตรอีสานแท้ๆไว้กินแล้วนะคะ เป็นสูตรของคุณแม่ค่ะ หอมมากเลย